วันนี้นะครับเราก็เป็นเลิกงามยามดีนะครับ มารับลูกชายกลับบ้านครับน้องๆ พร้อมยัง เอายัง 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 โอ้ลีลาป่ะเฮ้ย มาดูกันดีกว่าป่ะ นี่ เคนากิระหอย สวัสดีเยาวรุ่นชาวไทยที่ใช้ออกซิเจนหายใจทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องโคตรเอา Racing นะฮะวันนี้นะครับเราก็เป็นเลิกงามยามดีนะครับ มารับลูกชายกลับบ้านครับน้องๆ สำหรับคนที่คอมเมนต์บอกว่าพี่เอารถไปทำสติกเกอร์เหรอพี่เอารถไปทำสติกเกอร์เหรอ yes sir ใช่ใช่ใช่พี่เอาไปทำสติกเกอร์นะฮะไม่รู้พวกมึงไปขุดมาแต่ไหนขนาดคลิปกูยังไม่หลงพวกมึงก็ยังรู้นะฮะเรามาเปิดตัวกันเลยดีกว่าโอ้โห ยังรีบเกิน พร้อมยัง เอายัง เอายัง เอายังโอ้ลีลาป่ะเฮ้ย มาดูกันดีกว่าป่ะ นี่โอ้ยังยังยังโหรีบเกินนะครับน้องๆกูดิโอ้โห นี่ผมยังไม่เห็นตัวจริงนะครับ พูดแรงไปป่ะวะ Oh what the fuck โอ้โหโคตรเดือดนะครับทุกคน อือหือ นี่นะฮะโอ้โหไม่ธรรมดาครับทุกคน ลายสวยมากๆครับก็จะเป็นพวกอ่าเขาเรียกอะไรนะ อ่าวัดบูธเนี่ยฮะแล้วก็เทอร์โบนะครับโอ้แล้วก็จะมีสติ๊กเกอร์ของฮักด้วยนะครับนี่ อือหือสวยมากๆ ข้างหน้านะครับก็จะยัง เก็บนะครับผมเก็บตรงนี้ด้วยนะครับโอ้โหมีข้างหน้ามีอะไรข้างหน้าด้วยนะฮะนี่ก็จะเขียนเป็นเวฟนะครับผมนี่ โอ้โหนี่ อย่างชอบครับทุกคน ที่ผมเลือกลายนี้นะครับผมบอกทุกคนว่าผมชอบแบบแนวซิ่งซิ่งนะฮะนี่ ผมก็เลยจัดลายนี้ไปทุกคนอาจจะได้เห็นแล้วนะครับผ่านผ่านตาจากพี่สันขวัญยักษ์นะฮะแล้วก็ของพี่เกมเบบี้เบฟนะครับผมนี่วันนี้นะครับนี่เราเปิดตัวเลยนะครับเวฟร้อยสิบบักเฉาก๊วยเวอร์ชันล่าสุดครับน้องๆโอ้โห โอ้สวยว่ะ อิ่มมากเลยจริงๆลายมันเต็มมากแล้วบอกเลยว่าราคาหลักร้อยเท่านั้นเองนะครับผมย้ำอีกทีว่าหลักร้อยนะครับเดี๋ยวเรามาถามคอนเซปต์แต่ละลายอีกทีหนึ่งดีกว่าย้ำอีกทีหนึ่งต้องถามคนนี้เลยครับผมสวัสดีท่านผู้ชมอีกครั้งหนึ่งเลยครับ
ครับ
นะครับพี่ว่านครับ คอนเซปต์แต่ละลายเนี่ยมันจะมีแตกต่างกันใช่ไหมครับ
ใช่ครับผมแล้วแต่ความชอบเลย
อืมเริ่มจาก อืมแล้วแต่ความชอบนะครับเริ่มจากลายนี้เลยพี่ว่าน
เริ่มจากลายนี้เลย
เป็นแบบไหนครับคันนี้
ก็อันนี้จะออกแบบซิ่งๆหน่อย
ซิ่งซิ่งหน่อยจ้าๆหน่อยนะครับแต่ว่า มันจะมีให้เลือกหลายลายแต่ละลายก็จะมีคอนเซปต์แตกต่างกันไปนะครับผมอย่างที่ลายของพี่แบงก์ก็จะเป็นแบบออกลายไทยใช่ไหมฮะ
ใช่ครับอันนั้นก็ไทยสไตล์
อ่า ไทยสไตล์เขาเรียกไทยสไตล์นะครับผมแล้วแต่ละลายอย่างที่ผมย้ำไปคลิปก่อนนะครับแต่ละลายมีหลายสีนะฮะแล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือ ลายจะมีมาใหม่เรื่อยๆใช่ไหมฮะ
ใช่ครับมีมาใหม่เรื่อย
อ่ามีมาใหม่เรื่อยๆหรือว่าน้องๆมีความคิด เอออยากจะออกแบบ
ๆแนะนำเข้ามาได้นะครับ
สามารถเออแนะนำได้
ใช่แนะนำเข้ามาได้ทางเพจเราก็ได้
เออ เพจฮักสติกเกอร์เดี๋ยวผมจะแปะไว้ตรงนี้นะฮะ
ใช่ครับ ใช่
อ่าเพจฮักสติกเกอร์นะครับเออเผื่อมีเผื่อใครมีแบบความคิดดีๆนะครับสร้างสรรค์อย่างเงี้ยส่งเข้ามาได้นะครับยินดีนะฮะอันนี้ก็จะเป็นโอ้ ชอบมากทุกคนผมชอบมากเอาจริง นี่นะฮะ คืออันนี้จะเป็น ตรงรุ่นเวฟร้อยสิบเลยใช่ไหมครับพี่บ้าน
ตรงรุ่นเลยครับ
ตรงรุ่นเวฟร้อยสิบเลยนะครับทุกคนนี่นะฮะ มีทุกลาย
มีทุกลายมีทุกรุ่นของเวฟเลยครับ
นี่โอ้โหมีทุกลายทุกรุ่นนะฮะไม่ว่าจะเป็นร้อยยี่สิบห้าร้อยสิบประวงประวานอะไรมีหมดเลยนะครับทุกคนนี่อันนี้ก็จะเป็น เขาเรียกลายซิ่งจ๋าแต่ลายไทยอ่ะ มันก็จะเป็นอีกแนวหนึ่งก็จะออกเขาเรียกอะไรวะ
ยักษ์ไทย
เออยักษ์ไทยนะครับผมยักษ์ไทยนะฮะ แล้วแต่คนชอบนะผมบอกกันเลยว่าแล้วแต่คนชอบอันนี้คือผมชอบซิ่งซิ่งนะฮะผมก็เลยแบบพี่ว่านครับผมขอลายนี้แล้วกันนะฮะนี่เห็นไหม
ใหญ่
อันนี้เหมือนจะมันมันคีบนี่นะ มันคีบอะไรสักอย่างนี่นะโอ้โห
ที่ที่เอสพัน
เออคีบเอสพันใช่ไหมโอ้ผมว่ามันคุ้นๆนะฮะนี่นะฮะอือหือ
อ่า มันจะดูให้แบบเอ่อ
โฉบเฉี่ยว
แฟ fairing รถแลมีมิติมากขึ้นอ่าโฉบเฉี่ยวมากขึ้น
อืมนะครับ อืม fairing จะมีอ่ามิติมากขึ้นนะครับผมนี่ผมเลยเลือกลายนี้นะครับแต่อย่างที่บอกนะฮะแล้วแต่คนชอบคนดูสามารถเลือกลายได้นะครับผมโอ้มีมีหลายลายอยากอยากอยากดูลายอีกอะพี่ว่าน
ไปเข้าไปดูข้างในกัน
มาเราไปดูกันเลยดีกว่าโอเคครับเรามาดูหน้าจอกันเลยดีกว่าเราว่ามานิดนึงนะครับอันนี้ผมบอกกันเลยครับว่าเป็นคร่าวๆนะครับเป็นลายคร่าวๆที่มีณตอนนี้นะครับคือร้อยสิบนะครับผมนี่นะฮะ ถามว่าพี่ว่านครับร้อยสิบตัวธรรมดากับ แอล อี ดี เหมือนกันหรือเปล่าครับพี่ว่าน
เอ่อลวดลายเนี่ยจะเหมือนกันครับแต่รูปทรงรถก็จะคล้ายๆกันสไตล์
อ่าฮะ อ๋อรูปทรงรถจะตามจะเป็นไปตามอ่า
ปีใช่ตามรูป
รุ่นอ่าตามปีตามรุ่นนะครับผมอ่าแต่ลายก็จะคล้ายๆกันนะครับผมนี่อันนี้คร่าวๆ
ใช่ครับ ลายสี
อ่าพี่บ้านพี่บ้านขยับไปนี่เห็นไหมมันมีหลายสี
มีสีทอง
อ่าสีทองสีเทาดำนี่โหนี่
เทาดำ หวานหวาน
อือหือหวานหวานก็มี นี่อันนี้ก็จะเป็นลาย
อันนี้ original
original อ่า นี่โอ้โหผมอย่างชอบอะครับผมใครชอบหมอครับใครชอบหมอนี่พ่อหมอต้องมาครับผมโอ้โห นี่เห็นไหมมีลายสีครับผม
ปรับสีได้
อ่าอ๋อนี่โอ้อันนี้ก็จะออกอเมริกาหน่อยนะฮะ
อเมริกา
อืม สวยมากๆครับอันนี้จะเป็นสี original ของมันนะฮะอ่าแล้วแต่คนชอบนะครับผมอ่าคร่าวๆประมาณนี้นะครับ
ประมาณนี้ครับยังปรับไม่เสร็จ
อ่า ยังปรับไม่เสร็จแล้วก็อยากถามพี่ว่านว่าอันนี้คือจะมีลายเพิ่มมาอีก
<laughs> เยอะมาก
คล้ายๆกับร้อยยี่สิบห้าเลยที่เราเคยเอาให้ดูคลิปก่อน
ใช่ครับมีเพิ่มมาแล้วก็
อ่า
จะมีเหมือนกับร้อยยี่สิบห้าหมดเลย
อืม
ในในแคตตาล็อกนั้นน่ะคือจะจะมีเหมือนกันหมดเลยของเวฟ
ครับ อืมโอโอเคตอนนี้ร้อยสิบยังไม่เสร็จแล้วดี
ใช่ครับ
โอเคครับ
คร่าวๆก็มีอยู่เจ็ดลายแล้วก็
เจ็ดลาย
รอเพิ่มมาอีกเรื่อย
อ่าโอเคครับขอบคุณพี่บ้านด้วยครับผม
ๆครับผมขอบคุณครับ
มาเดี๋ยวเราไปดูรถเรากันต่อเลยดีกว่าเอาละครับผมเรากลับมาที่รถเราหน่อยนะครับผมหลังจากที่แบบว่าผมตกหลุมรักรถตัวเองอีกครั้งหนึ่งนะครับ <laughs> ขับสนุกมากขึ้น <laughs> แน่นอนนะฮะ จอดที่ไหนก็ต้องเด่นครับ ขับที่ไหนใครก็ต้องเด่น ต้องเห็นแน่นอนนะครับผมเอาจริงมันสวยมากทุกคน ให้ดูรอบคันอีกทีหนึ่งนะฮะ อันนี้เป็นฝั่งขวานะครับ แล้วทีนี้ผมขอเติมตรงล้อนะครับ นี่ ให้มันตัดแดงนิดนึงนะครับ ทุกคน เพราะว่ารถผมจะเน้นเป็นดำแดงนะครับ นี่นะ จะมีขอบล้อมาให้ด้วยนะครับ อันนี้คือไม่เกี่ยวนะครับ อันนี้ผมขอเพิ่มเองนะฮะทุกคน อันนี้ไม่เกี่ยวกับลายรถนะ ผมขอเพิ่มเองนะฮะ นี่นะ อืมจะมีลวดลายของมันเพิ่มเติมนะฮะ นี่ไปดูฝั่งซ้ายกันหน่อยทุกคน ฝั่งซ้ายก็จะเหมือนฝั่งขวานั่นแหละ คล้ายๆกันนะฮะ นี่ โอ้โห หล่อจัด
แหกเลย
หล่อจัด อ่าคร่าวๆประมาณนี้นะครับ ใครอยากได้สติกเกอร์นะครับ ติดต่อเพจฮักสติกเกอร์เดี๋ยวผมขึ้นไว้ตรงนี้แล้วกัน นี่นะครับ ตรงนี้เลยนะครับผมฮักสติกเกอร์ มีให้เลือกหลายลายหลายรูปแบบหลายสีมากๆเลยนะครับ และในอนาคตก็จะมีลายใหม่ๆ ออกมาแน่นอนนะครับผม วันนี้ขอบคุณฮักสติกเกอร์แล้วก็พี่ว่านนะครับ ที่มาร่วมถ่ายคลิปกับเราในวันนี้นะครับ ขอบคุณมากๆเลยครับ
ยินดีครับ
โอเคครับ ใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะฮะสำหรับใครที่สนใจสติกเกอร์ย้ำอีกทีหนึ่งนะฮะ เพจฮักสติกเกอร์หรือว่าใน Shopee Lazada ก็มี
มีครับผม
อ่า Shopee Lazada ก็มีพิมพ์ว่ายังไงครับพี่ว่าน
H U G สติกเกอร์
อืม ขึ้นเลย
ขึ้นเลย
อ่า เดี๋ยวขึ้นไว้ตรงนี้แล้วกัน
เอาใหม่ไหม
เออ เดี๋ยวผมขึ้นไว้ตรงนี้แล้วกันนะฮะ เพื่อความง่ายนะฮะ
ครับผม
Shopee Lazada มีนะครับผม ย้ำว่าราคาหลักร้อยเท่านั้นเองนะครับผม เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ใครอยากให้ทำคลิปอะไร คอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยนะครับ บ๊ายบาย คลิปนี้เอาไว้แค่นี้แหละ สวัสดีครับ แก้ว เดี๋ยวก่อนนะครับ ก่อนที่จะจากกันไปนะครับ อยากให้น้องๆ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ นะ ขอเถอะนะ นะ นะ ได้ไหมนะ ถ้าเกิดใครจะสั่งอะไหล่แต่งนี่เลย เพจอำนาจอะไหล่แต่งขอนแก่น หากใครจะสั่งน้ำยาเคลือบเงาดุจเคลือบแก้ว นี่เลย เพจโคตรเอา Racing สามารถติดต่อสั่งได้เลยมีบริการเก็บปลายทางด้วยนะครับสำนี้นะฮะสามสองหนึ่งแยกแก้ว